วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าเป้ใส่โน้ตบุ๊กยี่ห้อ American Tourister รุ่น Tech Gear นะครับผม โดยตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee ครับ สั่งเป็นสีน้ำเงิน จะเป็นตัว ป้าย label นะครับผม นี่ ก็จะเห็นว่ามันจะมีฟีเจอร์ให้นะครับผม อาจจะเป็นอ่า อ่า track thumb อันนี้จะเป็นตัว ที่ด้านสายสะพายด้านหลังมันยืดหดได้ กระเป๋าลับ Air Groove Plus น่าจะเป็นแบบสะพายแล้วให้ความรู้สึก ไม่ร้อน มี สาม ช่องย่อยนะครับผม แล้วก็สามารถใส่ แล็ปท็อป ได้ถึง สิบเจ็ด นิ้ว ผมซื้อมาก็กะว่าจะใส่ตัวเจ้าตัวแล็ปท็อปตัวนี้แหละครับ ไซส์ผมจะเป็นตัว อาร์ โอ จี Zephyrus จี สิบสี่ ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วครับ คิดว่าน่าจะใส่ได้ เราจะมาลองดูทีละช่องดูนะครับผม สำหรับด้านหน้าอันนี้จะมี มีช่องหนึ่งช่องตรงนี้ โอเค เข้าไปได้ลึกครับ ไม่มีช่องย่อย ด้านบน มีประมาณนี้ครับผม สังเกตว่าตัว ผ้าก็จะมีลายด้วย อันนี้จะเป็นฮุกน่าจะไว้เกี่ยวกับพวกพวกกุญแจครับ ต่อมา ช่องกลางนะครับผม สำหรับช่องกลาง จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ของทั่วไปดูแล้วกว้างเลย นี่ กว้างครับ ใส่เดินทางก็ได้นะผมว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว น่าจะเป็นใส่ของเล็กของน้อย อันนี้นะ ฝั่งนี้จะใส่ขวดน้ำครับ ผมมีขวดน้ำอยู่ เดี๋ยวลองใส่ดู เป็นตะข่าย โอเค ใส่ได้ครับ มาจุดประสงค์หลักผมใส่โน้ตบุ๊ก จะเป็นช่องในสุด นี่ มีความกว้างอยู่นะ Made in China ครับ ตรงนี้จะใส่โน้ตบุ๊ก ผมลองใส่ดู อ่าโอเค ใส่ได้ ข้อสังเกตตรงนี้จะไม่มีตัว เหมือนเป็นยางยืดเอามา ติดติดตุ๊กแกตรงนี้นะครับผม มาดูด้านหลังกันครับ อันนี้ด้านหลัง โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ American Tourister Tech Gear